สวัสดีค่ะนาวเองนะคะยังไม่มีคนดูเลยค่ะตอนนี้ สวัสดีไปก่อน อย่าง มีคนดูแล้ว7คนคอมเมนต์กันมาได้เลยนะคะ เราอยู่สดๆในกองถ่ายละครเรื่องสาบดอกสร้อยค่ะ เรากำลังโซ้ยกันอยู่ ช่วงนี้เป็นเวลาพักเที่ยงนะคะ โอ้ยมีคนดู100 กว่าคนแล้ว ให้ดูบรรยากาศกองถ่ายนะ
ยังไม่ได้ อะไรวะเอ้าในของเราปะ
อาหารวันนี้เป็นไงฮะ
ของพี่ปะ
อาหารวันนี้ค่ะ
ไม่พี่เดี๋ยวพี่ไปเอาเองก็ได้
<laughs> แค่เรามีส้มตำเราก็อยู่ได้แล้วค่ะ
คุณพี่ครับไลฟ์สดนะครับผม
พี่แคร์ค่ะพี่แคร์ พี่เกดค่ะ
ค่ะ
พี่ต๋องค่ะ
คนจะไม่ดูตรงเราเมื่อ
ก็จะไม่ดูตรงเรานั่นแหละ
ข้าม ข้ามไปแล้ว กดข้าม
ขอบคุณค่ะหม่อนใบเก่าขอบคุณค่ะ สวัสดีทุกๆคนนะคะ โต้ดูอยู่เหรอ
พี่นาวพูดถึง character ตัวเองในเรื่องนี้หน่อยสิครับ
character ของตัวเองในเรื่องนี้เหรอคะสำหรับดอกสร้อยก็
รอพี่นิน
เป็นสาวที่จิตใจดีจิตใจอ่อนหวานค่ะแล้วก็ อ่อนแอเป็นนางรำด้วยเพราะว่าทางครอบครัวเป็นคณะฟ้อนแต่ว่าในการรำของดอกสร้อยนั้นจะ รำไม่เคยจบเพลงเพราะว่าอ่อนแอไงเราก็รำเราก็แบบเป็นลมอะไรอย่างเงี้ยแต่เมื่อเรามีผีกะสิงอยู่ในร่างเราก็จะเข้มแข็งขึ้นแล้วก็จะมีแรงมีพลังมากขึ้นก็อยากให้ฝากติดตามละครเรื่องสาบดอกสร้อยนะคะเพราะว่าเป็นละครที่ครบรสจริงๆมีทั้งเรื่องลี้ลับเรื่องของผีเนาะวัฒนธรรมประเพณีของทางภาคเหนือ แล้วก็มีบู๊มีดราม่า มีกุ๊กกิ๊กบ้างก็มีค่ะมีหลายอย่างนะคะก็อยากให้ฝากติดตาม เราจะได้เรื่องของความรู้ทางด้านภาคเหนือด้วยว่าทางภาคเหนือเนี่ยมีวัฒนธรรมอะไรบ้าง
เรื่องนี้พระเอกเป็นใครครับผม
เรื่องนี้พระเอกเป็นพี่นิววงศกรค่ะเดี๋ยวมาแล้วเดี๋ยวมาแล้วมาบ่ายโมง
เรื่องนี้รับบทเป็นผีกะค่ะต้องมีแบบแต่งหน้าเอฟเฟกต์หรืออะไรอย่างนี้บ้าง
ใช่ อ๋อสำหรับนาวนะคะในการรับบทเป็นผีกะไม่ได้มีแต่งหน้าเอฟเฟกต์ค่ะแต่ว่าก็จะมีใส่คอนแทคเป็นคอนแทคสีขาวเป็นตาผีให้รู้ว่า ตอนนี้ผีเข้าแล้วแต่ว่าถ้าเกิดตอนไหนที่ไม่ได้ใส่คอนแทคก็จะแบบเล่นเล่นหน้าเล่นเล่นสายตาเอาอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ใหญ่นะใหญ่นะ
ผีอะไรสวยจัง กินข้าวกันหรือยังคะท่านผู้ชม
นาวมีคนถามคนถามเข้ามาว่าพี่นาวชอบฉากไหนเป็นพิเศษ
ชอบฉากไหนเป็นพิเศษอะคะ ชอบฉากที่ จะฆ่าตัวตายแล้วก็จะให้ผีกะออกจากร่างไปเพราะว่าพอตอนอ่านแล้วรู้สึกว่า เออมันยอมตายจริงๆคือมันยอมทำทุกสิ่งทุกอย่างเพื่อให้ตัวเองจบเพราะว่าผีกะจะได้ไม่ต้องไปทำร้ายคนอื่นอีกมันก็เป็นมุมที่พีคเหมือนกันในเรื่องของสาบดอกสร้อยในเรื่องของตัวดอกสร้อยด้วยเพราะว่าดอกสร้อยไม่อยากทำร้ายใครแล้วก็เลยคิดจะจบชีวิตตัวเองก็เป็นฉากที่ชอบค่ะประทับใจ
ก็เรียกว่าฉากมันจะมีอารมณ์ทั้งดราม่า
ใช่ แล้วฉากนั้นก็อยู่ในน้ำประมาณ6-7 ชั่วโมงเพราะว่าเราจะกระโดดน้ำเพื่อที่จะฆ่าตัวตายแต่ อุปสรรคมันอยู่ที่ว่าตัวน้ำไม่จมเป็นคนที่กระโดดลงไปแล้วก้นลอยขึ้นมาก็เลยต้องให้พี่ เอ่อพี่ช่างไฟอะไรอย่างเงี้ยค่ะเอาเชือกไปผูกไว้กับหินด้านล่างพอกระโดดลงไปแล้วก็ไปจับเชือกไว้จะได้ก้นไม่ลอย เป็นอุปสรรคของนาวเองไม่เกี่ยวกับคนอื่นนาวผิดเอง สวัสดีค่ะน้องเหมียวมาแล้ว น้องเหมียวไลฟ์หน่อย
ไม่มีแต่งหน้าก่อน
อ๋อน้องยังไม่แต่งหน้าไม่เป็นไรแต่มันเป็น
ให้น้องแต่งหน้าก่อน
silhouette อะมันมืดอะ
ถามพี่นาวหน่อยว่าเรื่องนี้บอกว่าเห็นมีเรื่องของการไล่รำฟ้อนรำอะไรด้วย
ใช่เป็นเรื่องของการรำด้วย ค่ะก็เป็นเรื่องที่ถนัดค่ะแต่ว่าจะไม่ค่อยถนัดตรงที่มันเป็นฟ้อนค่ะเพราะว่ามันช้าจริงๆเราชอบอีสานชอบแบบเซิ้ง <laughs> ขอบคุณค่ะ เหนื่อยไหมก็สนุกดีค่ะเหนื่อยแต่ก็สนุกดี กินอะไรเหรอคะ ปุกกี้ กินนี่ ส้วมตาม
เทพเอาไก่กับไอ้นี่มา
กินข้าวกันหรือยัง หืม
มันบอกว่าโทรหาแม่500สายแล้วไม่รับแต่เราโทรหามันก่อน
<laughs> อ่า มันแอคโคอ่ะ
มันดีเลยอย่างนี้
มัน delay ทุกอันแหละ ถ้ามันเปิดมันจะ delay ทุกอัน
พี่นาวอยู่ข้าวนะครับ
หิวแล้วครับ
ถ้างั้นต้องขอตัวแฟนไปทานข้าวก่อน
ขอตัวแฟนๆไปทานข้าวก่อนนะคะแล้วก็อย่าลืมกินข้าวแล้วก็ยังไงก็ฝากติดตามละครเรื่องสาบดอกสร้อยด้วยนะคะรับรองว่าสนุกและครบรสแน่นอนรับรองว่าคุณจะติดใจค่ะ finish เลยเหรอ?